สวัสดีครับ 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 พบกับ Extra Time นะครับ ผมบังมีนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลเช่นเคยนะครับ เพราะเวลาของผมคือฟุตบอล ฝากไว้ด้วยนะครับ กิจกรรมฟุตบอลโลก เล่นใหญ่แจกหนักแจกจริง แจกของรางวัลมูลค่ารวมแล้วมากกว่า หนึ่ง ล้านบาท ใครสนใจลิงก์หน้าช่องนะครับ ปักหมุดไว้ให้แล้วสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มนะครับ ลิงก์ทางเข้าหน้าช่องปักหมุดไว้ให้แล้ว เข้ามาแล้วก็ฝากดูที่โน้ตกลุ่มด้วยนะครับ แต่กัน สี่ วันติดแล้วนะครับ เมื่อคืนก็สนุกสุดมันเลยนะครับ ญี่ปุ่นพบโครเอเชีย เสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาที และก็ไปลุ้นกันถึงจุดโทษเป็นทางฝั่งของโครเอเชียนะครับที่แม่นจุดโทษมากกว่าญี่ปุ่นก็เข้ารอบแปดทีมไปที่เรียบร้อย เป็นทางฝั่งของญี่ปุ่นนะครับที่เข้าวินไปกินเต็มกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับในกลุ่มสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มนะครับทางเข้าหน้าช่องปักหมุดไว้ให้แล้วพบกันวันอังคารที่ หก ธันวาคม ฟุตบอลโลกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายคืนนี้เตะกันในเวลาตีสองโปรตุเกสพบสวิตเซอร์แลนด์ก่อนเกมนี้ของโปรตุเกสมีตัวเจ็บอยู่ สาม แต่ก็ไม่ใช่ตัวสำคัญ เกมนี้ไม่เจองานหินมากที่ผ่านมา สาม เกมก่อนหน้านี้ชนะ สอง แพ้ไป หนึ่ง มาแพ้ในเกมล่าสุดเพราะได้ผ่านเข้ารอบมาแล้ว เกมนี้ขุมกำลัง full team แผนกองหลังดีกว่าเยอะ มีโอกาสชนะได้ได้เวลาอยู่แล้ว ทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ผ่านเข้ารอบมาได้แบบบุดหวิดและ สาม เกมในรอบแรกโดนเซอร์เบียยิงขึ้นนำก่อน แต่ก็เบียดเอาชนะมาได้เข้ารอบมาได้อย่างสนุกถือว่าแนวรุกดีมีลุ้นตลอดทางด้านเซอร์ดานชาคิลี่และเอริกซาก้ายังช่วยทีมได้ดี แต่มีปัญหาแนวรับยังพลาดง่ายอยู่ โดนบุกหนักน่าจะออกอาการบอกแล้วโปรตุเกสเหนือกว่าเยอะสำหรับกองกลางน่าจะเอาชนะได้ในเวลา วันนี้นะครับถ้าจะให้ผมเลือกเชียร์ทีมใดทีมหนึ่งผมขอมองไปทางโปรตุเกสสามารถเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ได้ในเวลา เก้าสิบ นาทีได้อย่างแน่นอนครับสำหรับใครที่ผ่านมานะครับรบกวนฝากกดหัวใจกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดในคลิปถัดไป และเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ